Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะเพื่อนนุชคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ มีความสุขกับการทำงานนะคะ กิจการงานรุ่งเรืองนะคะ มีลูกชายก็ขอให้อ่าโตวันโตคืนแข็งแรงนะ แล้วก็ชีวิตคู่ก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ แล้วก็สวยวันสวยคืน โอเคปะ รักเพื่อนนุชนะคะ มีความสุขมากๆนะ บ๊ายบาย แอปเชียร์มึง แหม มึงคงคิดอย่างงี้ใช่ปะ <laughs> มันก็ต้องบ้างอะไรบ้างใช่ปะอวยพรวันเกิดเพื่อนก็ต้องแบบ เออแอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อยากให้เพื่อนมีความสุขละกัน โอเคป้าไม่ได้ไปหานะ อยู่ใต้อยู่เลย มีความสุขมากนะจ้าที่รัก